สวัสดีครับ ยินดีที่ได้เจอทุกท่านนะครับ ผมคือรัสเซล ไกด์ที่จะพาทุกท่านท่องไปในโลกของ Lineage 2 Revolution ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะแนะนำวิธีที่สามารถเล่น Lineage 2 Revolution ให้สนุกยิ่งยิ่งขึ้นไปทีละอย่างให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปในโลกของ Lineage 2 Revolution กันเลย หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องที่ชาว Revolution อยากจะรู้มากที่สุด ซึ่งเกี่ยวกับการเลือกตัวละคร ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลงลึกกันนะครับ เผ่าแรกก็คือมนุษย์ มนุษย์นั้นมีพลังการต่อสู้ที่มี combo ต่อเนื่องและสมดุลโดดเด่นที่สุด หากดูค่าความสามารถของตัวละคร เห็นได้ว่าจะถูกแบ่งออกอย่างเท่าๆกัน เพราะเหตุนี้ท่านที่เลือกเผ่ามนุษย์จึงสามารถปรับตัวได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นคลาสอะไรก็ตาม ลองมาดูแผนผังกันนะครับว่าเผ่ามนุษย์สามารถเปลี่ยนเป็นสายอาชีพอะไรได้บ้าง มนุษย์สามารถเปลี่ยนสายเป็น Paladin Warlord Treasure Hunter Hawkeye Sorcerer และก็บิชอปได้นะครับ สามารถตรวจสอบ skill ได้ โดยกดปุ่ม skill ที่อยู่ด้านล่างของตัวละครนะครับ เผ่าที่ 2 ก็คือเอลฟ์เป็นเผ่าที่ใครหลายคนต่างก็เฝ้ารอกันอยู่ ผมก็เฝ้ารอพี่สาวเอลฟ์อยู่เหมือนกันนะครับ ว้าว สวยมากเลยใช่ไหมล่ะ เอลฟ์ถูกสร้างขึ้นมาให้เหมาะกับระบบ combo โดยมีความเร็วโจมตีที่รวดเร็ว และจำนวนฮิตเยอะมาก อีกทั้งยังโจมตีระยะกลางได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าดูค่าความสามารถจะเห็นได้ว่าการหลบหลีกกับพลังเวทจะสูงที่สุด แต่พลังชีวิตก็ต่ำที่สุด เอลฟ์สามารถเปลี่ยนสายเป็น Temple Knight Swordsinger Planewalker Silver Ranger Spellsinger และ Elder ได้นะครับ สามารถตรวจสอบ skill ต่างๆ ได้ โดยกดที่ปุ่ม skill ด้านล่างนี้นะครับ เผ่าที่ 3 ก็คือ Dark Elf สุดเท่ Dark Elf เป็นเผ่าแห่งการต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งมากๆ และเป็นตัวสร้างความเสียหายที่ทำให้บริเวณโดยรอบลุกเป็นไฟ ด้วยพลังโจมตีที่สูง จากที่เห็นตามค่าความสามารถของตัวละคร ถ้าดูที่แผนผังคลาส สามารถเปลี่ยนสายอาชีพเป็น Zilean Knight Blade Dancer Abyss Walker Phantom Ranger Spell Howler และ Zilean Elder ได้นะครับ เผ่าสุดท้ายก็คือ คนแคระสุดน่ารักของ Lineage 2 Revolution ถึงแม้ว่าคนแคระจะตัวเล็ก แต่ก็มีพลังชีวิตล้นเหลือ และฝีมือยอดเยี่ยม คุณจะรู้สึกตกใจมากหากลองดูค่าความสามารถของคนแคระเพราะมีค่าพลังชีวิตและพลังป้องกันที่สูงมาก อาจจะมองได้ว่าเป็นตัวสร้างความเสียหายที่มีความเร็วโจมตีช้า แต่ก็มีความรุนแรงเลยทีเดียว คนแคระนั้นสามารถเปลี่ยนสายอาชีพเป็น Guardian Slayer Scavenger War Ranger Quarrel Wizard และก็ Sage ได้ครับ คลิปนี้ยังเป็นแค่ระดับเริ่มต้นนะครับ ดูเหมือนว่าจะยังมีท่านที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเลือกเผ่าไหน หรือว่าคลาสอาชีพไหนดีอยู่ค่อนข้างเยอะ ก็เลยได้เตรียมคลิปนี้ขึ้นมาให้รับชมกันนะครับ แต่ทราบใช่ไหมครับว่าการเลือกเผ่าหรือว่าคลาสอาชีพตามที่หลายๆ คนแนะนำนั้น ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด การเลือกเผ่าและคลาสอาชีพที่เหมาะกับอุปนิสัยของตัวเองนั้น คือสิ่งที่ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้ขอจบการแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้ ทุกท่านได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ